สวัสดีครับท่านผู้ชม เจ้าชายเกษตร จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่บ้านมงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ที่นี่เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยม จากนักท่องเที่ยวอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว ทั้งคนใกล้เคียง ทั้งคนต่างถิ่น ที่จะมุ่งหน้ามา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวบรรยากาศ เก็บเกี่ยวความสุข ที่บ้านมงอำเภอเนินมะปรางแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ แค่เลี้ยวรถเข้ามา ก็เห็นภูมิประเทศที่น่าชื่นชมและน่าสัมผัสอย่างยิ่ง โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี้นะครับท่านผู้ชม ต้นข้าวต้นหญ้าต่างๆจะเป็นสีเขียวขจีทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความรู้สึกว่ามาได้สัมผัสกับธรรมชาติที่มันสวยงามจริงๆ บริเวณนี้นะฮะถ้าใครมาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ แนะนำเลยท่านต้องสัมผัสบ้านมงหลายๆมุม มีบรรยากาศให้ท่องเที่ยวมีบรรยากาศให้ถ่ายรูปเซลฟี่หลายมุมด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้ผมจะนำพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสเนินมะปรางอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ได้ดูแค่ค้างคาวอย่างเดียว เราจะมาดูฝีไม้ลายมือของคุณครูวิชัยโพขำ
คือตรงเนี้ยมันจะมีเหยี่ยว
อ๋อ
ใช่สังสังเกตดูก่อนก่อนจะออกถ้ำอ่ะมันจะมีตัวตัวเหมือนตัวผู้นำ
เขาถึงให้ใส่ถุงมือนะครับ นี่นะ น้ำมันขมมากครับเห็นไหม ที่เราพัก เราจะขึ้นไปตรงนี้
ด้านนี้จะร้อนหน่อยครับ
ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผู้พิชิตยอดเขากังหันลม ไม่ได้หยุดครับอาถ่ายต่อ
ครับผม
สวยงามมาก
อลังการ
อลังการมากครับ
โดยฝีมือนายธรรมชาติ
พ่อ ถ้ำนี้เมื่อก่อนเคยเป็นทะเลทรายไหมครับพ่อเนี่ย โอ้โหดูดิ
สำหรับบ้านมุงแคมป์นะครับเป็นบรรยากาศที่ใครได้มาสัมผัสแล้วเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังได้ชาร์จแบตมีความสุขมากมายเลยทีเดียวและผู้ดูแลคนที่นี่เสียโบนะครับก็มีน้ำจิตน้ำใจงามที่จะแบ่งปันให้กับแขกที่มาเที่ยวและก็หลายๆคนที่มาสัมผัสที่นี่นะฮะบ้านมุงแคมป์หน้าแล้งอีกแบบหนึ่ง หน้าหนาวอีกแบบหนึ่ง หน้าฝนธรรมชาติสวยงามอีกแบบหนึ่งคุณครูวิชัยโพขำกำลังเก็บมุมมองต่างๆเพื่อที่จะวาดภาพ ให้มาอยู่ในกระดานใบนี้ท่านผู้ชมครับเราตามไปสัมผัสคุณครูวิชัยโพขำจะลงลายเส้นบนกระดานแผ่นนี้แหละครับ ในขณะที่ครูวิชัยโพขำกำลังจะลงลายเส้น บนกระดานนะครับ เจ้าชายเกษตรก็ยังให้ได้หลายท่านเนี่ยกำลังติดตามรายการอยู่ได้ไปสัมผัส บรรยากาศอีกมุมหนึ่ง ที่เนินมะปรางแห่งนี้บ้านมุงแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีหลายมุมที่น่าเที่ยวน่าสัมผัสมากมายเลยทีเดียว นี่คือถ้ำคชสารนะครับก็สวยงามครับท่านผู้ชมครับ
ออกมาได้แล้ว
ดูความสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้สวัสดีจ้า
ผมตะลึงมาก ข้างหลังนี่เป็นภาพสามมิติเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขณะที่ครูวิชัยกำลังขมักเขม้น อยู่กับลายเส้น ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสถ้ำม่านอยู่หลังม่านฉากของถ้ำช้างหรือว่าถ้ำคชสารนี่แหละครับท่านผู้ชมครับสวยงามจริงๆถ้าใครไม่เคยมาต้องรีบมามาสัมผัสให้ได้หรือหาจังหวะโอกาสมาสัมผัสนะครับ
เป็นม่านฉาบอยู่นะครับเนี่ย
ครูวิชัยโพขำนะครับบรรยากาศข้างนอกฝนตกบ้างอากาศเปลี่ยนแปลงบ้างก็ยังไม่ย่อท้อต่อลายเส้นที่จะลงในกระดานแผ่นนี้ให้ได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะ บรรยากาศกับศิลปะ และคนที่ชอบธรรมชาติช่างเข้ากันเหลือเกินเหมือนกับเจ้าชายเกษตรเลยครับ ส่วนที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือถ้ำ ฉายหนังที่บ้านมุงแห่งนี้แหละครับมีถ้ำที่ถูกนำภาพยนตร์เครื่องฉายตั้งแต่สมัยก่อนขึ้นมาฉายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันที่นี่มาแล้วนะครับและห้องนี้เปลี่ยนบรรยากาศทั้งทั้งภายนอกและภายในให้เข้ากันและกลมกลืนกันได้ดีจริงๆเหมือนกับภาพวาดลายเส้นของคุณครูวิชัยโพคำ ส่วนถ้ำนี้ที่ท่านกำลังเห็นบางคนก็เรียกถ้ำงูบางคนก็เรียกถ้ำพระรถเมรีท่านผู้ชมข้างในนี้นะฮะ
สวยงามมากครับ
จะประกอบไปด้วยรอยหยดน้ำหินงอกที่ถูกแต้มแต่งจากธรรมชาติที่เขาทำไว้ให้
สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ
ท่านใดที่มาสัมผัสนะครับอย่าไปเขียนอย่าไปลงชื่ออย่าไปฉีดสเปรย์อย่าไปพ่นสเปรย์นะครับ
มีช่องทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้
เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ชื่นชมกัน และเราเก็บภาพความสวยงามกลับไป
อ๋อนู่นไงมันมีถ้ำนี่
ชื่อไม่ต้องไปจารึกไว้นะครับ
มันมี มันมี
ถ้าจารึกไว้แล้ว
ถัดไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเข้ารูไหนครับ
เขาบอกว่าตายไป
รูนี้
วิญญาณท่านจะมาอยู่ที่นี่จะได้ไม่ไปผุดไปเกิดกับเขานะครับจำไว้นะฮะ
มารูนี้
คุณจะรักใคร วันหนึ่งคุณเลิกกับคนนั้น แล้วคุณกลับไปรักคนใหม่
โอ้สวยงาม
ถ้าย้อนกลับมาเที่ยวมีชื่อคุณจารึกอยู่ คุณลบไม่ได้แล้วนะครับ
ข้างบนก็เพิ่งจะเขียนไว้อีก
เก็บความสวยงามและธรรมชาติเอาไว้ในใจและอยู่ในภาพวาดและอยู่ในบนภาพถ่ายของเราดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหโอ้โหยังไม่เว้น
เจ้าชายขอแนะนำเลยนะ ถ้าใครมาแล้วเนาะ
อาจจะเป็นญาติเราเขียนหรือเปล่า
ช่วยกันรักด้วย ช่วยกันรักด้วย การที่จะกลับให้ฟื้นคืนสภาพดังเดิมค่อนข้างจะลำบากหรือยากมากครับ เท่ากับเราได้ทำลายลงไปแล้วนั่นเองนะฮะ ฟื้นฟูขึ้นมายากนะครับ
ยอดนะ
ช่วยเก็บมาให้ลูกให้หลานเราได้ชื่นชมกันนะฮะ
สวยสวยข้างนอกก็สวย ออกมาข้างนอกยิ่งสวยด้วย
ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ก็คือปากถ้ำ ถ้ำงูหรือว่าถ้ำพระรถเมรี นี่คือมุมแห่งจินตนาการ ของธรรมชาติได้สร้างขึ้น ตั้งอยู่ตรงบ้านมงแคมป์นี่เอง และวันนี้เจ้าชายเกษตรกับครูวิชัยโพขำ ก็ถือเอามุมนี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดแลนด์มาร์คในการปักหมุดลงลายเส้นกัน และก็ขอเอาบรรยากาศตรงนี้ ภาพที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมอยู่เบื้องหน้านี้ จะวาดมาใส่ไว้ในกระดานแห่งนี้นะครับ อาหารของเราครับ วาดไปกินไปครับ และแน่นอนนะฮะ คนที่ชอบศิลปะก็ต้องชอบธรรมชาติ เช่นเดียวกันครับ ผมได้นี่มาครับครู ผมได้นี่มา ผมได้
เปลือกมะพร้าว
เปลือกมะพร้าว อันนี้ไม่ใช่เอามา ตอนกิ่งหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
ผมเห็นเขาไว้ทำอย่างนั้นแล้ว
ครับ แต่ตอนนี้เราจะมาอยู่รวมในศิลปะของเรา
นี่นะ
อันนี้ครับ ขอขอบคุณสคริปชั่นของคุณพิกาจังที่เขียนร้อยเรียงได้สวยงามได้ดีมาก และก็ขอขอบคุณการเรียงภาพตัดต่อภาพของคุณพิกาจังให้กับเจ้าชายเกษตรครั้งนี้ด้วยนะครับ
เย็น เย็นย่ำมา เรื่อยๆนี่ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
คนวาดก็รู้สึก เอ่ออิน ขึ้นมาเรื่อยๆเอ่อ
อิน inner มาด้วย
inner
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คนวาดก็รู้สึก inner จะมาด้วยนะ ครับ
<laughs> มันไม่ใช่กระดาษนะมันเป็นผ้า นั่นหน่อย
ครับ
ถ้าเป็นกระดาษมันก็จะ ไวกว่านี้เยอะนี่เป็นผ้า